สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์ครับวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาดูกับรถคันด้านหลังของผมเลยครับคือตัว Fortuner รุ่นใหม่ล่าสุดครับที่ทาง Toyota เพิ่งเปิดตัวมาแบบสดๆร้อนๆแต่นี่จะเป็นการแบบ minor change นะครับคุณผู้ชมแต่นี่ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าคือ Fortuner ของ Toyota ครับมันจะมีหลากหลายรุ่นอยู่พอสมควรในแต่ละรุ่นนะครับในวันนี้ก็จะพาดูหมดเลยแต่เขาก็มี minor change จุดเล็กๆจุดน้อยๆในแต่ละคันครับว่าเขามีอะไรบ้างก็เดี๋ยววันนี้จะพาดูว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างแต่สำหรับผู้ชมท่านใดนะที่กำลังสนใจตัวกระบะนะครับ Hilux Revo ของ Toyota นะครับเขาก็เปิดตัวเช่นเดียวกันนะครับพร้อมกันเลยนะครับแต่วันนี้คือจะเน้นตัว Fortuner เป็นหลักก่อนนะครับก็อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเรามาพูดถึงราคากันก่อนครับสำหรับตัว Fortuner นะครับคุณผู้ชมมันจะมีแบ่งเป็น4กลุ่มเลยก็ได้หรือว่า4กลุ่มเลยก็ว่าได้ครับอย่างแรกก็คือตัว Leader ที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับคือตัว Leader อันเนี้ยคือมันเป็นตัวเริ่มต้นหรือว่าตัวมาตรฐานของ Fortuner ก็ว่าได้ครับคือปีที่แล้วหรือปีก่อนๆนะเขาไม่ได้เซ็ตชื่อไว้หรือไม่ได้ตั้งชื่อไว้เขาแค่เปลี่ยนชื่อมาเป็น Leader นั่นเองครับถัดต่อไปก็เป็นตัว Legender แล้วก็ตัว GR Sport แล้วก็จะมีตัวฉลองครบรอบ 60 ปีด้วยครับและในแต่ละกลุ่มเนี่ยคือเขาก็แบ่งรุ่นย่อยอยู่พอสมควรครับก็เดี๋ยวเริ่มกับตัว Leader ก่อนแล้วกันนะครับตัวเริ่มต้นหรือว่ากลุ่มมาตรฐานของ Fortuner ก็ได้ครับคือจะมี3รุ่นย่อยด้วยกันครับตัวแรกนะครับคุณผู้ชมคือตัว G นะครับราคานะครับอยู่ที่ 1,371,000 บาทครับต่อไปครับคือตัว V นะครับราคาอยู่ที่ 1,490,000 บาทและตัวท็อปของ Fortuner รุ่นมาตรฐานนะครับของตัว Leader นะครับก็คือรุ่น V เช่นเดียวกันแต่จะเป็นขับเคลื่อน4ล้อครับราคาอยู่ที่ 1,560,000 บาทครับเดี๋ยววันนี้จะดูกันครับแต่เราไหนๆก็เปรียบเทียบกันละเดี๋ยวไปดูตัว Legender กันต่อครับ Legender คุณผู้ชมก็จะมี4รุ่นย่อยครับตัวเริ่มต้นของตัว Legender นะครับคุณผู้ชมคือมันจะแบ่งเป็นขับเคลื่อน2ล้อขับเคลื่อน4ล้อแล้วก็เครื่องยนต์ครับ Legender ตัวเริ่มต้นเลยจะเป็นตัว 2.4 ลิตรนะครับราคาอยู่ที่ 1,603,000 บาทครับแล้วก็ตัว 2.4 Legender ที่เป็นแบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับราคาอยู่ที่ 1,673,000 บาทนะครับถัดต่อไปครับเป็นกลุ่ม 2.8 บ้างครับเครื่องยนต์นะครับถ้าตัวเริ่มต้น 2.8 นะครับราคาอยู่ที่ 1,795,000 บาทและถ้าเป็นตัวท็อปสุดเลยของตัว Legender นะครับคือตัว 2.8 ลิตรขับเคลื่อน4ล้อครับราคาอยู่ที่ 1,859,000 บาทครับไปต่อครับคุณผู้ชมจะมีตัว GR Sport เช่นเดียวกันครับราคานะครับอันนี้จะเป็นเครื่อง 2.8 นะครับราคาอยู่ที่ 1,899,000 บาทและสุดท้ายครับในกลุ่ม Fortuner ก็คือรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีครับราคาอยู่ที่ 1,889,000 บาทครับตัวเลขจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมคือมันหลากหลายรุ่นจริงๆกระบะก็จะมีกลุ่มของเขาอีกเช่นเดียวกันครับแต่อย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวขอพูดถึงเครื่องยนต์กันก่อนแล้วกันเนาะคือมันจะมีเครื่อง 2.4 แล้วก็ 2.8 อันนี้จะเป็นดีเซลทั้งหมดเลยนะครับถ้าเป็น 2.4 แรงม้าจะอยู่ที่ 150 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรแต่ถ้าเป็นตัว 2.8 ดีเซลนะครับแรงม้าอยู่ที่ 104 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรครับ ก็พละกำลังก็จะแตกต่างกันอยู่พอสมควรครับ ในวันนี้ครับก็จะพูดถึงจุดแตกต่างนะครับว่าเขาเพิ่มอะไรบ้างเปลี่ยนอะไรบ้างใน Fortuner ในแต่ละกรุ๊ปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัว Leader กันก่อนเลยครับ คืออย่างที่ผมบอกนะครับตัว Leader นะครับมันจะมี 3 รุ่นย่อยนะครับ แต่ที่ผมจะพูดเป็นหลักๆ ก็คือจะเป็นตัวท็อปเลยนะครับคุณผู้ชม คือถ้าคุณดูจุดที่แตกต่างนะครับอ่ะผมเอาภาพมาเปรียบเทียบดูเล่นๆก็ได้ นี่คือตัว Leader นะครับ และนี่ก็คือตัว Legender แต่เดี๋ยวเราไปดูคันจริงนะครับ คือจุดที่แตกต่างนะครับ หรือว่าจุดที่คล้ายกันก็ได้ถ้าจะเรียกนะครับในตัว Leader ที่เขาเพิ่มมานะครับคุณผู้ชม คืออะไรที่เป็นแบบดำแบบ Piano Black อันนี้คือที่เขาเพิ่มเข้ามาครับ อย่างเช่นถ้าคุณดูตรงกระจังหน้านะครับ กันชนหน้านะครับ อันนี้เขาเปลี่ยนเลยนะครับ คือถ้าคุณสังเกตอ่ะ มันจะดูคล้ายๆกับตัว Legender อยู่พอสมควรเลยครับ จุดที่แตกต่างก็คือแค่ตรงไฟครับ ไฟจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง ไฟอันนี้คือจะดูแบบเรียบๆ แต่ถ้าเป็นตัว Legender คือมันก็จะดูแบบดุดุคมๆหน่อยนะครับ อันนี้คือจุดที่แตกต่างเลยนะครับสำหรับด้านหน้าถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัว Leader แล้วก็ Legender และนี่คือจุดที่เขาเปลี่ยนไปนะครับ นอกจากนี้ Leader มีกล้องด้านหน้าให้ด้วยครับ แปลว่าคันนี้จะมีกล้อง 360 องศาให้ครับ อันนี้คือแบบโอเคเลยนะครับ ก็อันนี้พูดแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ คือถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่กำลังสนใจ Fortuner อยู่นะครับ ณ ตอนนี้เลย ถ้าให้เลือกระหว่าง Leader หรือ Legender ผมก็เชียร์ตัว Leader นะครับ เพราะว่าราคาก็คุณ save เงินมากกว่า และดีไซน์แตกต่างกันไหม ไม่ได้มากสักเท่าไหร่ แต่feeling มันแตกต่างกันอยู่ แต่ผมว่าตัว Leader ก็ถือว่าโอเคแล้ว จุดต่อไปที่เขาเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมก็คือล้ออลลอยครับ ล้ออลลอยนี้จะเป็นขนาด 18 นิ้วนะครับ 265/60 นะครับ ยางที่ใช้จะเป็นของมิชลินนะครับ อันนี้ก็คือดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ก็ดูแบบเรียบๆครับ ถ้าเป็นตัว Legender ก็จะดูดุดันมากกว่าครับ โดยรวมด้านข้างครับคุณผู้ชมคือก็สไตล์ Fortuner อยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสีขาวสีใหม่ของเขานะครับคุณผู้ชมเผื่อท่านใดกำลังสนใจเนาะ และอยากให้ดูตรงนี้ครับ นี่เลย ด้านข้างนี้ครับ blind spot ครับ อันนี้ก็มีให้ครับ blind spot ก็มีให้ครับ rear cross traffic alert ก็มีให้ครับ อันนี้คือเป็นออปชันที่เขาเพิ่มมาให้นั่นเองนะครับ อย่างแรกที่อยากให้สังเกตเลยก็คือด้านท้ายตรงนี้ครับ มันจะเขียนคำว่า Leader แทนนะครับ มันก็จะดูโทนแบบดำๆนะครับ คือมันจะดูเข้มขึ้นนิดนึง ด้านท้ายจะมีตรงกันชนนะครับ ตรงนี้เลยที่เป็นสีดำ Piano Black ตรงนี้นะครับ แต่จุดไฮไลท์ครับที่อยากให้ดูคือด้านท้ายครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป็นแบบไฟฟ้าทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ปกติทั่วไปนะครับ แต่จุดที่ติดขัดนะครับก็คือตรงนี้ครับ การพับเบาะนะครับคุณผู้ชมนี่ดูได้เลยครับ คือการที่เราจะพับเบาะแถวที่ 3 นะครับ คือเราจะต้องเอาลงนะครับ แล้วมันจะมาเฉียงด้านข้างแบบนี้แล้วเราก็ล็อกไว้อย่างเงี้ยนะครับ คืออันนี้คือยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าในอนาคตอันนี้อาจจะต้องรอแบบ model change นะครับ คือมันก็จะเป็นแบบเรียบๆไปเลย คือถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามนะครับ ผมก็เคยรีวิวไว้ว่า ปีที่แล้วเขาก็มีการ minor change ปีก่อนหน้านั้นเขาก็มีแบบ minor change ปีนี้ก็มี minor change เช่นเดียวกันครับ ผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเป็นแบบ model change เนาะก็ต้องรอกันอีกทีนะ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่รีบผมก็แนะนำว่าเอ้ยรอ model change ก่อนก็ได้ มันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันจะเปลี่ยนเยอะ เพราะนี้คือว่าเปลี่ยนเยอะไหมก็อย่างที่บอกอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ครับ ภายในนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามตัวก่อนนะครับ ต้องบอกตรงๆเลยว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ หลักๆที่เขาเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของออปชันซะมากกว่าครับ อย่างเช่นนะครับ blind spot นะครับเขาเพิ่มมาให้ rear cross traffic alert เขาก็เพิ่มให้ครับ รวมถึงแผ่นกรองอากาศนะครับ PM 2.5 ก็เพิ่มมาให้ อันนี้คือหลักๆที่เขาเพิ่มมาให้ในแง่ของออปชันนะครับ แต่ภายในนะครับเผื่อคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังสนใจนะครับ ก็หลักๆแล้วก็คือเป็นสไตล์ของ Fortuner ตัวก่อนอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันเล็กน้อยแล้วกันเนาะบอกเลยว่าโดยรวมของตัว Fortuner นะครับเป็นรถที่ใหญ่กว้างและสบายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นแถวด้านหน้า หรือว่าแถวด้านหลังก็ตามคือผมได้ทดลองขับแล้วล่ะคือแบบโอเคเลยนะครับแต่ไฮไลท์ของคันนี้นะครับก็คือความพรีเมียมครับถ้าคุณจับนะครับ มันจะเป็นแบบ soft touch ตรงนี้หมดเลยนะ คือแบบเออนุ่มอยู่พอสมควรเบาะก็เป็นแบบไฟฟ้า เราสามารถยกได้เซตได้นะครับ อันนี้โอเคเลย อันนี้โอเคเลยนะครับ ถ้าคุณกำลังสนใจตัว Fortuner อยู่ ผมก็แนะนำตัว Leader นะ เพราะถ้าคุณเปรียบเทียบในแง่ของราคา คือมันจะต่างกันอยู่พอสมควร แต่ออปชันหรือว่าดีไซน์นะตัว Leader กับตัว Legender มันจะไม่ได้แตกต่างกันมากนัก อย่างที่คุณผู้ชมเห็นจากด้านนอกเนาะ คือนั่นคือจุดหลักๆที่มันจะแตกต่างกันแหละ ส่วนอันนี้ก็คือเบาะด้านหลังนะครับคุณผู้ชมของตัว Leader นะครับผมก็จริงๆแล้วมันก็สบายไหมสบายครับ Legroom ก็ถือว่าเหลือเฟือครับ ถ้าคุณเปรียบเทียบระดับนะครับแถวเทียบกับด้านหน้าแล้วอะเบาะด้านหลังมันจะสูงกว่านะครับ มันจะสูงกว่าสังเกตไหม Headroom เนี่ยคือมันก็ถามว่ามันชิดไหม มันก็ไม่ได้ชิดครับ แต่ถามว่ามันเหลือเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะซะทีเดียวนะครับ ก็ลองมานั่งดูนะครับ ถ้าคุณอะเอาแถวที่3อะพับขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นแบบเป็นแนวอย่างนี้เนาะ คนที่นั่งแถวที่2เนี่ยมันจะเอนลงไม่ได้สุดนะครับ เนี่ยมันจะติดเนี่ยมันจะได้อยู่แค่ประมาณนี้เองครับ เบาะเนี่ย จริงๆมันลงได้ลึกมากกว่านี้อีกนะ เนี่ยถ้าคุณเปรียบเทียบนะ เบาะเนี่ยนะครับ เนี่ยถ้าเอาความเป็นจริงอ่ะ มันจะเอนได้มากกว่านี้เยอะเลยนะครับ อันนี้คือมันเอนนอนได้เลย แต่นี่คือจะไม่ได้เนาะเพราะว่ามันติดเบาะแถวที่ 3 อยู่นั่นเองนะครับ แต่ครั้นี้ครับก็มีที่วางแขนด้วยนะครับ แล้วก็ที่วางแก้ว 2 ช่องนะครับ ส่วนแอร์ด้านหลังนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ข้างบนนี้เนาะปุ่มควบคุมอยู่ตรงนี้ ดีไซน์โดยรวมนะครับ ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ ก็คือเป็นแบบสไตล์เดิมนะครับ อาจจะเปลี่ยนแบบจุกจิกเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ก็พวกแอร์พวกอะไรจะเป็นหลักๆนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องออปชันเรื่องระบบต่างๆนะครับ ที่เขาเปลี่ยนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าพูดถึงดีไซน์โดยรวมโทนโดยรวม ก็ถ้าเทียบแล้วอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูคันอื่นๆด้วยแหละ แต่ Leader จะเป็นรุ่นที่เปลี่ยนเยอะที่สุดนั่นเองครับ อันนี้คือตัว Legender นะครับคุณผู้ชมถ้าที่ผมเปรียบเทียบไว้กับตัว Leader นะครับคุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยว่าหน้าตาด้านหน้าเนี่ยคือมันจะคล้ายกันมากๆกับตัว Leader เลยก็คือมีที่แตกต่างก็คือแค่ตรงไฟตรงนี้เองครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ ถ้าคุณชอบแบบคมๆดุๆหน่อยก็ ต้องเป็นคันนี้ครับ เพราะนี่คือจุดที่แตกต่างหลักๆเลย ถ้าพูดถึงในเรื่องของดีไซน์นะครับด้านหน้านะครับ คืออย่างที่ผมบอกว่าตัว Legender คือจะมีให้เลือกทั้ง 2 เครื่องยนต์ครับ คือตัว 2.4 แล้วก็ 2.8 นะครับ แต่ว่า Leader คือจะมีแค่ 2.4 เท่านั้นนะครับ คือคันนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นตัว 2.8 นะครับ แต่จุดที่เขาเพิ่มนะครับคุณผู้ชมก็คือในตัว 2.4 ซะมากกว่า ก็คือในพวกออปชันต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ พวก blind spot ก็เพิ่มมาให้นะครับสำหรับตัวต้น Rear Cross Traffic Alert ก็มาให้ครับ แล้วก็พวกระบบ Toyota Safety Sense นะครับ อันนี้คือจะเป็นเรื่องระบบความปลอดภัยที่เป็นแบบอัจฉริยะหรือว่า Advanced ของ Toyota เลยก็ว่าได้ครับ อย่างเช่นพวก Dynamic Radar Cruise Control Lane Departure Warning แล้วก็พวกระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ อันนี้คือก็เพิ่มมาให้เช่นเดียวกันนะครับ หลักๆที่เพิ่มมาคือในเรื่องของระบบความปลอดภัยแล้วก็ออปชันซะมากกว่า ถ้าพูดถึงดีไซน์แล้วก็การใช้งานต่างๆ คือก็จะเหมือนเดิมนะครับกับตัวก่อนเลยนะครับผม อันนี้ก็คือด้านข้างครับคุณผู้ชม คือถ้าคุณเปรียบเทียบแล้วอ่ะ คืออย่างที่ผมบอกคือว่าด้านข้างตัว Legender กับตัว Leader มันแตกต่างก็คือสีหรือว่าโทนนะฮะคือถ้าเป็นตัว Legender คือมันจะเป็นสีดำแบบดุๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็น Leader มันจะเป็นสีดำแบบอ่อนๆหน่อย สังเกตได้เลยครับ ตรงเจอตรงนี้ตรงยางตรงนี้นะครับ อันนี้2จุดเลยนะครับ กระจกด้านข้างบันได แล้วก็ตรงนี้หมดเลยครับ จะเป็นโทนสีดำที่ดุกว่า แล้วก็ถ้าคุณสังเกตคือจะเป็นแบบ two tone นะครับ อันนี้คือจะเป็นสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ แต่ว่าตัว Leader คือมันจะเป็นแบบเฉดสีเดียวซะมากกว่านะครับ การเปิดนะครับ จริงๆสามารถใช้เท้าเปิดได้ด้วยนะครับ เปิดขึ้นมาเลย นะครับ นะครับ ก็ถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัวLeader นะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นสูตรเดียวกัน ก็คือสมมติถ้าท่านใดสนใจ นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็พับข้างอย่างนี้ เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกัน คือการที่มันพับแบบนี้นะครับสำหรับตัว Fortuner นะครับ เป็นทุกรุ่นเลยนะครับ คือมันก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือว่าสมมุติถ้าคุณนั่งอยู่แถวด้านหลังแถวที่2เนี่ย และคุณอยากจะเอนนะครับ มันจะไม่สามารถเอนได้นะครับ เพราะว่ามันจะติดเบาะตรงนี้อยู่นะครับ ก็น่าเสียดายเหมือนกัน เช่นเดียวกับเบาะนี้ครับ เช่นเดียวกับเบาะนี้เหมือนกัน นะครับ เนี่ยถ้าคุณดันขึ้นมานะครับ แล้วก็แขวนเนี่ย นะครับ เนี่ยมันก็จะทำให้พื้นที่จริงๆ space ตรงนี้มันก็จะแคบลงหรือว่าน้อยลงนั่นเองครับ แล้วก็คนที่นั่งแถวหลังถ้าอยากจะเอนมา มันจะเอนไม่ได้แบบสุดหรือว่าเต็มที่นั่นเอง อันนี้ก็น่าเสียดายเหมือนกัน อันนี้ก็คือโทนภายในของตัว Legender นะคุณผู้ชม ถ้าคุณเปรียบเทียบได้เลยนะครับ คือโทนมันจะแตกต่างกับตัว Leader อยู่บ้างนะครับ คือถ้าเอาจริงๆแล้วอันนี้คือมันจะดูแบบ soft ลงหน่อยนะครับ คือมันจะเป็นสีดำตัดกับสีครีมนะครับ แต่นี่คือจะเป็นตัว 2.8 นะครับ ถ้าคุณดูตัว 2.4 บางทีมันอาจจะเป็นสีดำล้วนเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ ถ้าคุณพูดถึงดีไซน์โดยรวมนะครับ มันก็มีจุดที่แตกต่างก็เนาะหนึ่งคือเบาะเนาะ หรือว่าดีไซน์ตรงนี้คือ2นะครับ มันก็จะแตกต่างกันเล็กๆ น้อยๆนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณกำลังสนใจ Fortuner อยู่และไม่แน่ใจจะเลือกตัว Leader หรือตัว Legender ดี ผมก็แนะนำตัว Leader อยู่ดีนะครับนะ แต่นี่คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ แต่ถ้าคุณดู shape โดยรวมนะครับ โครงสร้างรถโดยรวม Feeling มันก็จะเหมือนกับตัว Leader ที่ผมพาคุณผู้ชมดูหมดเลยนะครับ ภายใน กว้างเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังกว้างเหมือนเดิมเลยครับ การใช้งานโดยรวมเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ถ้าคุณมาเปรียบเทียบกับตัว 2.8 นะครับ ตัวLegender นะครับ จุดที่เขาเพิ่มนะครับ หลักๆเลยก็คือจะเป็นที่แผ่นกรองอากาศนะครับ PM 2.5 นะครับ แล้วก็เพิ่มสีนะครับ เขาจะเรียกชื่อสีของเขาว่า Platinum White Pearl นะครับ อันนี้คือจะเป็นสีใหม่ของเขานะครับ และโดยรวมนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณเปรียบเทียบราคาของตัว Legender คือจะเพิ่มประมาณ 20,000 บาทนะครับ จากรุ่นตัวก่อนนั่นเองครับ และคันนี้ครับคุณผู้ชมก็คือตัว Fortuner GR Sport นะครับ คือถ้าเรากำลังสนใจตัว GR Sport นะครับ จุดเด่นของเขานะครับ นอกจากดีไซน์ที่เขาเพิ่มเติมมาให้นะครับ ในตัวชุดแต่ง GR อยู่แล้ว ก็คือในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณต้องการ Fortuner ก็จริงแต่อยากให้ดูแบบสปอร์ตเร้าใจแบบเป็นสายซิ่งเล็กๆ น้อยๆ คันนี้ก็จะตอบโจทย์ครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงสมรรถนะตัว GR Sport จะแตกต่างกับตัว Fortuner Leader Fortuner Legender หรือว่าตัวฉลองครบรอบ 60 ปีก็ตาม อันนี้คือแตกต่างหมดเลยนะครับ แต่อย่างแรกนะครับเรามาดูว่าเขามีอะไรบ้างภายใต้ GR Sport นะครับ แต่นี่ขอแจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านทราบก่อนนะครับว่า อันนี้คือไม่ได้เป็นอะไรที่เขาเพิ่มมาใหม่นะครับ อันนี้คือก็มีให้อยู่แล้วนะครับ หลักๆที่เขาเพิ่มมาให้นะครับ ก็จะเป็นที่แผ่นกรองอากาศ PM 2.5 นะครับ ก็จะรู้สึกว่าแบบมัน clean ขึ้น มัน fresh ขึ้นเองในภายในห้องโดยสารนั่นเองครับ ก็สำหรับดีไซน์นะครับ ก็เราสังเกตได้เลยนะครับโลโก้ GR นะครับ โดยเฉพาะด้านนอกนะครับนี่เลยนะครับโลโก้ GR นี่ครับคือมาจาก Gazoo Racing นะครับก็เป็นการแข่งขันของ Toyota อยู่แล้วนะครับผมและถ้าพูดถึงออปชันโดยรวมนะครับหลักๆที่ผมอยากจะดูก็คือเรื่องกล้องด้านหน้านะครับมีให้อยู่แล้วครับถ้าเป็นตัว GR เนี่ยคือเรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Fortuner เลยก็ว่าได้ครับคือสูงกว่า Leader Legender ตัวฉลองครบรอบ 60 ปี อันนี้คือจะเป็นตัวท็อปสุดละโมเดลสเปคออปชันก็คือจะท็อปที่สุดเลยนะครับผมก็แน่นอนมีกล้อง 360 องศาอยู่แล้วนะครับ แต่ GR Sport อันนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมาจากตัว 2.8 นะครับ Legender นะครับ แล้วก็เอามาอัปเดตมาพัฒนาเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ถ้าคุณมาดูนะครับ คือสีเนี่ยจะเป็นสีเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ คือจะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงแบบจัดจ้านเลยนะครับ สปอร์ตเร้าใจแน่นอนครับ แล้วก็ตัดกับสีดำนะครับ Piano Black รอบคันเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกคือมันมาจากตัว Legender นั่นเองครับ แต่จุดที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ได้ครับ ก็คือล้อนี่เองครับคุณผู้ชม ถ้าคุณสังเกตนะครับล้อลอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Leader หรือว่า Legender ก็ตามนะครับ แล้วมาเปรียบเทียบกับอันเนี้ยคือ feeling มันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย อันเนี้ยคือจะดูแบบดุดันมากๆเลยครับดุดันมากๆ แล้วก็มีคาลิเปอร์เบรกให้ด้วยนะครับ ส่วนยางนะครับคุณผู้ชมจะเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับ 255/50 นะครับ ยางจะใช้ของ Dunlop นั่นเองนะครับผม Keyless Entry มีให้ครับสำหรับด้านหน้านะครับ แถวด้านหน้า อันนี้คือมีให้ทุกรุ่นย่อยเลยครับ Leader ก็มีครับ Legender ก็มีนะครับ แล้วก็ด้านท้ายครับคุณผู้ชมนี่เลย ก็โทนโดยรวมก็จะเหมือนกันนะครับกับตัว Fortuner ทั่วๆไปครับ อันนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย เว้นแต่ที่เป็น Diffuser ข้างล่างนี้นะครับที่ทำให้ดูดุดันหน่อยนั่นเองนะครับและส่วนภายในล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับภายในคุณผู้ชมคือมันจะเป็นหลักๆเลยนะครับเบาะจะแตกต่างนะครับแล้วก็ดีไซน์ถ้าคุณดูนะครับเบาะนะครับมีโลโก้ GR Sport นะครับเย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับคือเบาะคือเป็นแบบมันสไตล์โครงสร้างของเบาะมันจะดูแบบสไตล์ครอบครัวอยู่แต่คือจะแอบซิ่งๆหน่อยนะครับก็ตามภายใต้สโลแกนของเขาอยู่แล้วเนาะ GR Sport นะครับพรมนะครับก็คือเป็น GR เหมือนกันก็จะมีโลโก้พวงมาลัยนะครับ GR เย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับอันนี้คือไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ผมแค่บอกเฉยๆเผื่อท่านใดกำลังสนใจตัว GR Sport อยู่นะครับอย่างที่ผมขอย้ำแล้วกันว่าจุดที่เขาเปลี่ยนหลักๆเลยนะครับก็คือแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 นะครับ คือการ minor change ครั้งนี้คือเป็นการเปลี่ยนที่แบบ จะเรียกว่าจุกจิกในบางรุ่นก็ได้นะครับถ้าเอาแบบสรุปสั้นๆเลยก็คือถ้าตัวที่เปลี่ยนเยอะสุดก็คือตัว Leader นั่นเองนะครับผมและอันนี้ก็คือตัวฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับจะเป็นตัว Fortuner นะครับคุณผู้ชมคือถ้าเราไม่แน่ใจว่า Fortuner คันไหนจะเป็นตัวฉลองครบรอบ 60 ปีก็ดูจากด้านข้างได้ครับแต่จริงๆก็มีอยู่หลายจุดพอสมควรครับที่เราสามารถดูได้เช่นเดียวกันนะครับแต่เรามาดูกันว่าตัวฉลองครบรอบ 60 ปีเนี่ยในตัว Fortuner เขามีอะไรบ้างครับอย่างแรกเลยคุณผู้ชมก็คือดูตรงนี้นะครับ กระจังตรงนี้นะครับคือจะเป็นสีแบบ Piano Black นะครับและสังเกตไหมว่ามีคำว่า Fortuner อยู่ตรงฝากระโปรงด้านหน้านะครับอันนี้คือจะเป็นจุดหลักๆที่เราสามารถสังเกตได้ถ้าเราไม่อยากดูตรงโลโก้นั่นเองครับตรงนี้เราก็ดูได้ครับคือมีตั้งหลายจุดครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตรง ด้านข้างนะครับที่เป็นล้ออลอยนะครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันนะฮะ บอกเลยว่าอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะมันจะเป็นสีแบบดำด้านอะถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับตัว GR Sport หรือว่าตัว Leader Legender นะครับมันจะเป็นคนละโทนหมดเลยเนาะแต่หลักๆถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบกับตัว GR Sport นะครับ GR Sport มันจะเป็นสีแบบดำเงานะครับแต่นี่จะเป็นสีแบบดำด้านนะครับก็ดูสวยดีนะใช้ได้เลยนะทำเล่น ผมว่ามันจะดูแบบ เรียกว่าไงเนียนๆดีเนียนๆดีใช้ได้ใช้ได้นะครับผมก็โอเคอันนี้ก็จะเป็นขนาด 20 นิ้วเหมือนกันนะครับ ด้านข้างตรงนี้ครับก็จากที่ดูตั้งแต่เปิดเลยนะครับก็คือโลโก้ฉลองครบรอบ 60 ปีอยู่ตรงนี้นะครับระบบต่างๆออปชันต่างๆเขาก็มีให้มาเช่นเดียวกันครับพวก blind spot rear cross traffic หรืออะไรพวกนี้เขามีให้อยู่แล้วนะครับคือที่ผมบอกที่เขาเปลี่ยนคือเพิ่มจากตัวต้นซะมากกว่านะครับผมนี่ก็คือด้านข้างนะฮะด้านข้าง นะครับก็หน้าตาก็โอเคนะคือจะเป็นแบบ two-tone หน่อยก็คือจะเป็นสีดำข้างบนตรงนี้นะครับแต่ถ้าคุณเปรียบเทียบแล้วถ้าดูจริงๆแล้วก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนักนะครับด้านท้ายอยากให้สังเกตตรงนี้เป็นหลักครับอันนี้คือเป็นข้อมูลเฉยๆนะคือจะเป็นตัว 2.8 Legender นะครับคือตัวฉลองครบรอบ 60 ปีเนี่ยคือเขาเอามาดัดจากตัว 2.8 Legender นะครับก็คือออปชันที่ตัว 2.8 Legender เขามีให้ก็คือคันนี้จะมีให้แล้วก็จะเสริมเข้ามาอีกด้วยครับอันนี้ก็คือไหนๆก็เป็นสโลแกนหรือว่าเป็น ทริคที่เราทำกันมาโดยตลอดนะครับ ก็มาดูด้านท้ายกันนะครับ ก็จะเป็นสูตรเดียวกันหมดเลยนะฮะสูตรเดียวกันหมดเลย เบาะก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะดูแบบ preview สำหรับภายในนะครับ คุณจะเห็นจุดที่แตกต่างหลักๆ เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ภายในของตัวฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับคุณผู้ชมคือก็ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามนะครับ มันก็จะเป็นคอนเซปต์เดียวกับพวก Altis Camry Cross นะครับที่เขาตกแต่งมาในภายใต้ฉลองครบรอบ 60 ปีเช่นเดียวกันนะครับ หลักๆเลยก็คือจะเป็นโทนหรือว่าดีไซน์นั่นเองนะครับ อย่างเช่นเบาะนะครับ ถ้าคุณดูเบาะของตัว Legender ตัวปกติเรามาเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ คือตัว Legender นะครับตัวปกติคือมันก็จะเป็นโทนแบบนี้โดยประมาณนะครับ แต่ว่าตัวฉลองครบรอบ 60 ปี มันจะเป็นแบบสีครีมที่หนักกว่านั้นนะครับ มันจะดูsoft ลงนะครับ ทั้งแถบตรงนี้เลย ทั้งแถบเลยครับ แล้วก็โลโก้จะมีให้ตรงนี้ด้วยครับ มันจะเขียนว่า 60 ปี อันนี้คือมีให้นะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์หลัก ๆ เลยตรงเบาะนะครับ เราสามารถเปรียบเทียบได้เลยว่าเบาะอันเนี้ยเป็นตัวฉลองครบรอบ 60 ปี เราดูได้แบบจะๆเลย นอกจากนั้นนะครับ โดยรวมนะครับคือจะเป็นโทนที่เย็บด้วยด้ายสีแดงครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงแผงประตูด้านข้างนะครับ เบาะนะครับก็มีครับเป็นลายเล็กๆนะครับ เย็บด้วยด้ายสีแดง ทั้งหมดเนี่ยแถวด้านหน้านะครับ ก็จะมีแถวด้านหลังเหมือนกันนะครับ พวกเบาะอะไรต่างๆ ก็จะเป็นโทนเดียวกัน แต่ว่าที่เป็นสัญลักษณ์ 60 ปีเนี่ยจะไม่มีนะครับสำหรับด้านหลังมีเฉพาะแค่ด้านหน้าเท่านั้นครับ อันนี้ก็คือโดยรวมนะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวฉลองครบรอบ 60 ปีครับ อันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะครับคุณผู้ชมในกลุ่มของตัว Fortuner นะครับก็จะมีตัว Leader Legender GR Sport แล้วก็ตัวฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากให้ผมแบบรีวิวทดลองขับนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับหรือถ้ามีคำถามใดๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันนะครับแต่เหตุผลที่ไม่ได้พูดแบบทุกจุดทุกรายละเอียดเลยก็เพราะว่าถ้าเอาจริงๆแล้วอย่างที่ผมย้ำไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยคือเขาไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบเป็นอลังการงานสร้างสักเท่าไหร่นะครับเป็นแบบ minor minor change เลยก็ว่าได้ครับเว้นแต่ตัว Leader นะครับตัว Leader คือหลักๆคือจะเพิ่มเยอะอยู่พอควรครับแต่ตัวอื่นก็จะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผม ถ้าคุณผู้ชมท่านใดกำลังสนใจตัว Fortuner อยู่ผมก็แนะนำตัว Leader นะครับเพราะว่าดีไซน์โทนโดยรวม มันก็จะคล้ายๆกับตัว Legender ครับแต่ว่าราคามันก็จะเบากว่าเยอะอยู่พอสมควรครับแต่ถ้ายังไม่รีบนะครับผมก็จะพูดแบบนี้ทุกๆ ปีเลยก็คือว่าปีหน้าครับหรือ 2 ปีข้างหน้าก็ได้อาจจะมีตัว Fortuner ที่เป็นแบบ Model Change นะครับเพราะว่าจริงๆนี่มันก็ครบรอบ cycle ของมันแล้วอะครับก็รอติดตามกันอีกทีเนาะแต่ถ้ายังไม่รีบก็รอก่อนก็ได้ครับเพราะว่าถ้าได้เป็นแบบ Model Change เป็นแบบ All New เลย Gen ใหม่มันจะรู้สึกว่าคุ้มค่าและมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนแบบรอบคันเลยเออดีกว่าแบบนี้เยอะเลยครับแต่ถ้ารีบก็ดูตัว Leader ก็ได้ครับผมก็แนะนำก็ถือว่าโอเคอยู่ครับก็สำหรับวันนี้ทอมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ